อุ๊ยยังไงเอ่ยพระเอกน้องใหม่ช่อง 3 รับนางเอกใบเฟิร์นคือสาวในสเปค ถือเป็นนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับออกัส วชิรวิชญ์ที่แจ้งเกิดในผลงานละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่นั่นเองจนตอนนี้กลายเป็นพระเอกหน้าใหม่ของวิก3พระราม4แถมหล่อออร่าฮอตจนมีผู้ติดตามใน IG ออกัส007สูงไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะและตอนนี้หนุ่มออกัสนั้นกำลังมีผลงานเรื่องใหม่ในเรื่องยมทูตกับผู้สาวนั่นเองที่กำลังออนแอร์อยู่ทางช่อง 3 ล่าสุดเจ้าตัวได้มาโปรโมทผลงานละครและได้ให้สัมภาษณ์ซึ่งมีบางช่วงบางตอนพูดถึงเรื่องราวความรักและชีวิตส่วนตัวโดยออกัสยอมรับว่าตอนนี้โสดมานานกว่า2 ปีแล้วส่วนถามว่าชอบสาวประมาณไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยเจอคนที่รู้สึกลงตัวและพอดีกับเราตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองห่างไกลกับการที่จะมีใครสักคนมากๆแต่ชอบแบบนางเอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนี่แหละสเปคเคยเจอกันบ้างตามงานซึ่งคิดว่าพี่เขาก็น่าจะรู้ตัวแต่เขาไม่น่าจะชอบเด็กกว่าส่วนตัวไม่เคยคุยกันแต่ก็ตามไปกดไลค์รูปเขาอยู่บ้างหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ